ลองนึกภาพตามนะครับว่าแผนการตลาดเนี่ยมันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวของธุรกิจเลย เป็นแผนที่สำคัญมากๆ ที่จะคอยบอกเราว่าต้องไปทางไหน ใช้กลยุทธ์อะไร เพื่อให้แน่ใจว่าทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนจริง ๆ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า เอ๊ะธุรกิจเรากำลังลอยๆ ไปแบบไม่มีทิศทางหรือเปล่า คือหลายครั้งเลยนะ ที่เราทุ่มทั้งเงิน ทั้งเวลาไปกับการตลาดแบบเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันไม่ชัดเจนเอาซะเลย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีแผนที่นำทางดีๆ สักฉบับก็ได้ครับ และนี่แหละครับ แผนการตลาดเนี่ยมันก็คือ จี พี เอส สำหรับธุรกิจของเราดีๆ นี่เอง มันจะคอยนำทางบอกทิศทาง แล้วก็สร้างความชัดเจนให้กับการตัดสินใจเรื่องการตลาดในทุกๆ ครั้งเลย ถ้าให้พูดง่าย ๆ เลยนะ แผนการตลาดก็คือเอกสารที่รวบรวมกลยุทธ์ทั้งหมดของเราไว้ในที่เดียวเลยครับ ข้อดีของมันก็คือ มันทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยมองเห็นภาพเดียวกันเป๊ะๆเลยว่าเราจะทำอะไร จะทำเมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราทำไปเพื่ออะไรกันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า สี่ ขั้นตอนสำคัญในการสร้างพิมพ์เขียวฉบับนี้มีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่การวางรากฐานและตั้งเป้าหมาย ไปจนถึงการกำหนดกลยุทธ์เพื่อเข้าใจลูกค้า ต่อด้วยการวางแผนลงมือทำจริง ทั้งเรื่องงบและตัวชี้วัดต่างๆ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การวัดผลเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ การวางรากฐานให้แน่น เพราะว่าแผนการตลาดที่ดีและแข็งแกร่งเนี่ยมันต้องสร้างขึ้นมาจากความเข้าใจที่มั่นคงซะก่อนครับ สเต็ปแรกสุดเลยนะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าจุดหมายปลายทางของเราคือที่ไหน พูดง่ายๆก็คือต้องตั้งเป้าหมายทางการตลาดให้มันชัดเจน ให้มันมีโฟกัส เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เออ เราอยากจะไปให้ถึงจุดไหนกันแน่ แล้วก็มีเครื่องมือหนึ่งที่นิยมใช้กันมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือ Smart Framework นั่นเอง Framework นี้เนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนเป้าหมายที่อาจจะดูเลื่อนลอยกว้างๆ ให้กลายเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ แล้วก็ทำได้จริงครับ ไล่ไปทีละตัวเลยนะ S ก็คือ specific ต้องเฉพาะเจาะจง M measurable ต้องวัดผลเป็นตัวเลขได้ A attainable คือต้องทำได้จริงด้วยทรัพยากรที่เรามี R realistic ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ไม่ใช่ฝันกลางวัน และสุดท้าย T time bound ก็คือต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับ พอมีเป้าหมายแล้ว ต่อมาก็คือการ research ภาพรวมครับ ซึ่งมันจะมี สอง มิติสำคัญสำคัญเลยนะ หนึ่ง คือการมองเข้ามาข้างใน เพื่อให้เรารู้จักตัวเองให้ดีขึ้น ผ่านการวิเคราะห์ที่เรียกว่า SWOT analysis ครับ ก็คือดูจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็อุปสรรคของเรานั่นแหละครับ ส่วนมิติที่ สอง ก็คือการมองออกไปข้างนอก เพื่อทำความรู้จักตลาด และที่สำคัญเลยก็คือคู่แข่งของเราครับ และนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือการทำความรู้จักลูกค้าของเราให้ลึกซึ้งจริง ๆ เราต้องกำหนดเลยว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ให้ชัดเจนและแม่นยำที่สุด เครื่องมือที่ช่วยได้ดีมาก ๆ ในเรื่องนี้ก็คือการทำ buyer persona ครับ หรือก็คือการสร้างภาพตัวแทนลูกค้าในอุดมคติของเราขึ้นมา คือยิ่งเรารู้จักเขาดีมากเท่าไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานอย่างอายุ เพศที่อยู่ ไปจนถึงเรื่องลึกๆ อย่างเป้าหมายในชีวิต ความท้าทายที่เจอ พฤติกรรมการใช้สื่อ หรืออะไรคือแรงจูงใจของเขา ข้อมูลพวกนี้แหละครับ จะทำให้เราวางแผนการตลาดได้เฉียบคมขึ้นมาก ๆ เลย เอาละครับพอรากฐานเราแน่นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการกำหนดกลยุทธ์กันบ้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับคือการออกแบบแกนหลักของแผนทั้งหมด แล้วก็ทำความเข้าใจเส้นทางของลูกค้าอย่างจริงจัง หนึ่งใน framework ที่ช่วยให้เราเห็นภาพการเดินทางของลูกค้าได้ง่ายขึ้นมากๆ ก็คือ Sales Funnel หรือที่เรียกกันว่ากรวยการขายนั่นเองครับ โดยหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม ช่วงง่ายๆนะครับ ช่วงบนสุดเลยก็คือ Top of Funnel เป็นช่วงสร้างการรับรู้ พอมาถึงช่วงกลาง Middle of Funnel ก็คือตอนที่ลูกค้าเริ่มพิจารณาเราแล้ว และสุดท้ายช่วงล่างสุด Bottom of Funnel ก็คือขั้นตอนการตัดสินใจและซื้อสินค้าของเราครับ ทีนี้มีจุดหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก็คือ Sales Funnel กับ Customer Journey เนี่ยมันเหมือนเป็นเหรียญสองด้านเลยนะ Funnel คือมุมมองจากฝั่งธุรกิจที่เราพยายามจะคัดกรองลูกค้าเข้ามา ในขณะที่ Journey คือมุมมองจากฝั่งลูกค้าในกระบวนการตัดสินใจของเขา ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยมันต้องถูกออกแบบมาให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันอย่างลงตัวเลยครับ พอเราเข้าใจเส้นทางของลูกค้าปุ๊บ ทีนี้ก็มาถึงการเลือกกลยุทธ์และช่องทางให้มันเหมาะสมครับ กลยุทธ์นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Content Marketing Inbound slash Outbound จัดโปรโมชั่น หรือใช้รีวิว ส่วนช่องทางเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดู Buyer Persona ที่เราทำไว้ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเขาใช้เวลาอยู่ที่ไหนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลย แบรนด์แฟชั่นก็อาจจะเน้นไปที่ Instagram ส่วนธุรกิจแบบ บี ทู บี ก็อาจจะไปโฟกัสที่ Search Engine หรือพวกโซเชียลสำหรับคนทำงาน โอเค มาถึงช่วงของการลงมือทำกันจริง ๆ จังๆ แล้วครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะเน้นไปที่การจัดสรรทรัพยากรต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณแล้วก็การกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จกันครับ เรื่องงบประมาณนี่เป็นอะไรที่ต้องวางแผนกันอย่างรอบคอบเลยนะครับ ต้องรู้ก่อนเลยว่าธุรกิจเรามีกำลังจ่ายเท่าไหร่ โดยที่ไม่ไปกระทบกับสภาพคล่อง แล้วก็ควรจะคาดการณ์ตัวเลขสำคัญสำคัญไว้อย่างเช่น อาร์ โอ ไอ หรือ Return on Investment ก็คือผลตอบแทนจากการลงทุน รวมถึงคำนวณ ซี พี เอ หรือ Cost per Acquisition ก็คือต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพื่อให้ได้ลูกค้ามา หนึ่ง คน การมีตัวเลขพวกนี้อยู่ในมือเนี่ย มันจะช่วยให้เราประเมินประสิทธิภาพการทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าแผนที่เราทำไปเนี่ยมัน work หรือไม่ work คำตอบก็คือ เราต้องกำหนด เค พี ไอ หรือ Key Performance Indicators ครับ พูดง่ายๆ มันก็คือตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลขนี่แหละ ที่เราจะเอาไว้ใช้วัดผลว่า เออ เรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วหรือยังนะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าเป้าหมายใหญ่ของเราคือการทำ Content Marketing เค พี ไอ ของเราก็อาจจะเป็นต้องเผยแพร่บทความในบล็อกให้ได้เดือนละ สี่ บทความ แบบนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ มันชัดเจนแล้วก็วัดผลได้จริง ๆ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือ แผนการดำเนินงานหรือไทม์ไลน์ที่ชัดเจนครับ ในนั้นต้องระบุเลยนะว่าต้องทำอะไร ใครเป็นคนรับผิดชอบ แล้วก็ต้องเสร็จเมื่อไหร่ การมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนแบบนี้ จะช่วยให้แผนทั้งหมดของเราเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็ตรงเวลาเป๊ะๆครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และอาจจะพูดได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นคือเราต้องจำไว้เสมอว่า แผนการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันเหมือนเอกสารที่มีชีวิตที่ต้องมีการวัดผลและก็ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย มันคือวงจรของการพัฒนาแบบไม่สิ้นสุดครับ เริ่มจากวางแผน ลงมือทำวัดผลที่ได้ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปปรับปรุงแผนในรอบต่อไป เราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อย ๆ เลยครับ เพื่อให้แผนการตลาดของเรามันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา มันมีประโยคสำคัญจากแหล่งข้อมูลที่เราใช้อ้างอิงที่อยากที่ย้ำเตือนกันไว้นะครับ นั่นก็คือคำถามที่ว่า ถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจ เราจะปรับปรุงอะไรได้บ้าง การที่เราตั้งคำถามนี้กับทีมกับตัวเองอยู่เสมอเนี่ย จะช่วยให้แผนของเรามันยืดหยุ่น แล้วก็พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยครับ และสุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ พิมพ์เขียวทางธุรกิจที่เราอุตสาห์สร้างขึ้นมาเนี่ย มันพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง เพราะในโลกธุรกิจที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ แผนที่ดีที่สุดก็คือแผนที่มันยืดหยุ่น และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอครับ